สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube ในช่องของ RMUTP Live นะคะ วันนี้เรากลับมาพบเจอกันในวันจันทร์ ซึ่งเป็นวันจันทร์ที่ตรงกับวันครูหลายๆถนนหนทางในช่วงเช้าของวันนี้ก็โล่งนะคะ เพราะว่ามีหลายๆสถานที่หยุดทำการกัน แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ฝนยังคงคอยสรรหาเรื่องราวคดีอาชญากรรม มาฝากให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกัน เริ่มต้นเรื่องแรกของสัปดาห์นี้นะคะ ฝนนำเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอถูกพบนะคะ อยู่ในโพรงต้นไม้ เรื่องนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าร่างของหญิงสาวปริศนาคนนี้นะคะ ถูกพบอยู่กลางป่าภายในโพรงต้นไม้เอมนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นค่ะ ตำรวจก็ใช้เวลาสืบสวนนานแรมปี โดยไม่พบเบาะแสว่าเธอคนนี้เป็นใครมาจากไหน แต่ก็พบปริศนาชิ้นใหม่ค่ะ เมื่อมีมือลึกลับนะคะ เขียนข้อความบนกำแพง โดยระบุชื่อสาวปริศนา ทวงถามความคืบหน้าคดีว่าใครเป็นคนเอาเธอมาใส่ในต้นไม้นะคะ ในกลางป่าแฮกเลนนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของที่ดินของลอร์ดวิสเคาท์คอฟแฮมในมณฑลวูสเตอร์เชียร์ประเทศอังกฤษนะคะ สถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่สวยงาม แล้วก็มักจะมีคนเนี่ยมาปิกนิกพักผ่อนหย่อนใจในช่วงวันหยุดเสมอเลยค่ะ เพราะว่าการเดินทางมาที่แห่งนี้นั้นสะดวก แล้วก็มีถนนตัดผ่าน แต่ณวันหนึ่งนะคะ ในวันที่ สิบแปด เมษายน ปี หนึ่งเก้าสี่สาม ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองนะคะ อาหารการกินเนี่ยค่อนข้างที่จะขัดสน เด็กหนุ่มสี่คนที่ประกอบไปด้วยโทมัส วิลเลสนะคะ เฟรเดริก เพน โรเบิร์ต ฟาร์เมอร์ แล้วก็โรเบิร์ต ฮาร์ตนะคะ ทั้งหมดเนี่ยชวนกันเข้าป่าเพื่อไปล่ากระต่ายมาทำเป็นอาหาร ดูเหมือนวันนี้พวกเด็กๆค่อนข้างจะโชคร้ายค่ะ เพราะว่า เอ่อ หลังจากที่เสาะหาจนเย็นนะคะ ก็ไม่ได้กระต่ายสักตัวหนึ่งเลย ระหว่างทางที่เดินกลับบ้านค่ะ โรเบิร์ต ฟาร์เมอร์นะคะ เหลือบไปเห็นอีกาตัวหนึ่ง บินออกมาจากต้นวิสเอมนะคะ เขามั่นใจว่าต้องมีรังนกอยู่บนต้นไม้แน่นอนนะคะ จึงไปปีนดูก็พบกับไข่นกสี่ฟองอยู่ในรัง พวกเด็กนะคะ คิดว่าถ้าเข้าไปป่าคราวนี้อย่างน้อยก็ได้ไข่นกก็ยังดี ดีกว่ากลับบ้านมือเปล่า เพื่อนๆก็บอกให้โรเบิร์ตฮาร์ตนะคะ เด็กตัวเล็กที่สุดในกลุ่มเนี่ย ปีนขึ้นไปดูบนต้นวิสเอมอีกต้นที่อยู่ไม่ห่างไกลกันมากนัก แต่แทนที่โรเบิร์ตฮาร์ตจะพบรังนก เขานั้นกลับพบเห็นบางอย่างที่คล้ายกับกะโหลกอยู่ในโพรงต้นไม้ เขาใช้กิ่งไม้แหย่เข้าไปนะคะ แล้วก็ไปพบกับเบ้ากะโหลก หลังจากนั้นก็ดึงออกมาดูนะคะว่าเป็นกะโหลกสัตว์ชนิดใด เมื่อเด็กๆเห็นว่ามันคือกะโหลกของมนุษย์นะคะ เด็กๆก็รีบบอกให้โรเบิร์ตฮาร์ตเนี่ยรีบใส่คืนในโพรงต้นไม้ทันที เพราะเด็กๆตอนตอนนั้นก็ตกใจนะคะ ก็ตกลงกันว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร เพราะพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตที่ดินของลอร์ดวิสเคาท์ คอฟแฮมนะคะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยอาจจะถูกจับในข้อหาบุกรุกก็ได้ หลังจากนั้นค่ะ โทมัสวินเลตนะคะ รู้สึกอึดอัดที่จะเก็บความลับนี้เอาไว้ ในที่สุดเขาก็ละเมิดสัญญาที่ให้ไว้กับกลุ่มเพื่อนๆค่ะ เขานำเรื่องนี้ไปเล่าให้พ่อของเขาฟัง พ่อของเขานะคะ จึงไปแจ้งความให้ตำรวจเนี่ยมาตรวจสอบ ภายในโพรงต้นไม้นะคะ พบชิ้นส่วนกระดูกเกือบครบทั้งร่าง พบรองเท้ายางและเศษชิ้นส่วนเสื้อผ้า อีกทั้งยังพบกระดูกมือข้างหนึ่งนะคะ ฝังอยู่ใต้ดินไม่ห่างจากต้นไม้เท่าไหร่นักค่ะ ร่างที่พบนะคะ เป็นหญิงสาวอายุประมาณสัก สามสิบห้า ปี สูง ห้า ฟุต ผมสีน้ำตาลเข้ม มีฟันล่างที่เกนะคะ ไม่เป็นระเบียบ เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบแปด เดือน หรือกล่าวอีกในหนึ่งก็คือเสียชีวิตมาราวเดือนตุลาคม ปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ไม่พบร่องรอยของการถูกทำร้ายหรือโรคภัยไข้เจ็บ แต่เศษผ้าที่พบนะคะ มี ช่องปากสันนิษฐานว่า เอ่อ เธอนั้นเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจ ทำให้เชื่อว่าถูกฆาตกรรมนั่นเอง โพรงไม้ที่พบนะคะ ค่อนข้างแคบ จึงเป็นไปได้ว่าเธอถูกบังคับให้เข้าไปอยู่ในโพรงไม้ก่อนจะเสียชีวิต หรือถูกฆาตกรรมแล้วนำร่างของเธอเนี่ยมาใส่ที่โพรงไม้ทันทีที่เสียชีวิต เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ ไม่มีทางที่ร่างของเธอจะใส่เข้าไปในโพรงไม้ได้เลยการตรวจสอบแหวนแต่งงานนะคะ พบว่ามีอายุราวสักสี่ปี เสื้อผ้าที่สวมใส่เป็นผ้าขนสัตว์สีน้ำเงิน คาดเหลืองนะคะ สวมกระโปรงติดซิปข้าง สีมัสตาร์ด คาดเข็มขัดสีน้ำเงินอ่อน สวมชุดชั้นในนะคะ แล้วก็ มีข้อมูลเพียงพอที่จะทำให้ตำรวจเนี่ยสืบสวนระบุตัวผู้เคราะห์ร้าย โดยเริ่มจากประวัติการทำฟัน เพราะเธอนั้นมีฟันล่างที่ผิดรูปต่างจากคนทั่วๆไป แต่ตำรวจกลับไม่พบเบาะแสใดๆในประวัติการทำฟันตำรวจนะคะจึงกลับมาสืบจากเสื้อผ้าที่สวมใส่ ก็พบว่าเป็นชุดที่ผลิตขายเป็นจำนวนมาก จนหายากเหลือเกิน แล้วก็ยากต่อการสืบต่อไป การสืบจากรองเท้าของผู้ตายก็ดูเหมือนจะทำได้ยากนะคะ เพราะว่าสไตล์ผู้หญิงที่สวมใส่เนี่ยจริงๆแล้วถ้าวิเคราะห์ตามดีไซน์เนี่ยก็ไม่ได้มีคนที่ใส่สไตล์นี้มากนัก แต่ก็มีจำหน่ายอยู่นะคะ แต่ว่าการจำหน่ายมีเพียงแค่สี่คู่เท่านั้นแต่ตำรวจก็ไม่สามารถสืบพบว่าหญิงสาวสี่คนที่ซื้อรองเท้าแบบนี้ไปเป็นใคร ในที่สุดตำรวจก็พบกับทางตันค่ะ ไม่สามารถสืบสวนต่อไปได้ว่าเธอคนนี้คือใครมาจากไหน หลังจากที่ตำรวจควานหาแล้วก็ดูเหมือนจะคว้าน้ำเหลวจากการสืบสวนจากหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุพวกเขาก็หันมาเสี่ยงดวง ค้นหาเบาะแสจากบันทึกแจ้งความเก่าๆ แล้วก็พบว่าเมื่อเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ผู้บริหารโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งได้แจ้งความไว้ว่า ระหว่างเดินทางไปที่ป่าแฮกเล่นะคะ เขาได้ยินเสียงหญิงสาวร้องขอความช่วยเหลือ หลังจากนั้นอีก สองสาม นาที เขาก็สวนทางกับครูมัธยมคนหนึ่ง ซึ่งบอกว่าได้ยินเสียงหญิงสาวร้องขอความช่วยเหลือเช่นกัน พวกเขาจึงมาแจ้งความให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางไปตรวจสอบ แต่เมื่อตำรวจไปตรวจดูกลับไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆนะคะ อย่างไรก็ตามบันทึกแจ้งความนี้ เกิดขึ้นในเวลาใกล้เคียงกันกับการเสียชีวิตของหญิงสาวปริศนาที่พบในโพรงไม้ การสืบสวนดำเนินมาข้ามปี แต่ตำรวจเองก็ยังไม่พบเบาะแสใดๆเพิ่มเติมค่ะ จนกระทั่งใกล้วันคริสต์มาสปี หนึ่งเก้าสี่สาม จู่ๆก็มีคนเขียนข้อความบนกำแพงแห่งหนึ่งนะคะ ในเมืองเบอร์มิงแฮม โดยข้อความนั้นแปลเป็นไทยว่า ใครนำลูเบลล่าไปใส่ในโพรงต้นไม้วิสแฮม และต่อมานะคะ ก็มีการเขียนข้อความแบบเดียวกันนี้ปรากฏขึ้นอีกหลายแห่ง ข้อความนี้ปรากฏขึ้นต่อเนื่องนานหลายปี เพียงแต่ข้อความในช่วงหลังๆนะคะ ย่อชื่อผู้เคราะห์ร้ายเหลือเพียงแค่เบลล่าเท่านั้น ไม่มีใครรู้ว่าคนเขียนข้อความดังกล่าวมีเบาะแสสาวปริศนาและรู้ชื่อจริงของเธอหรือเป็นเพียงแค่เรื่องตลกร้ายของคนมือบอน ข้อความดังกล่าวปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องนานหลายปี และเชื่อว่าเขียนโดยคนคนเดียวกัน ข้อความสุดท้ายปรากฏขึ้นบนอนุสาวรีย์วิสบิสลีย์นะคะ เมื่อปี หนึ่งเก้าเเก้าเก้า โดยศาสตราจารย์มาร์กาเร็ต เมอร์เร่นะคะ ซึ่งท่านคือผู้เชี่ยวชาญด้านมนุษยวิทยาโบราณคดีและอียิปต์วิทยา ให้ความเห็นว่าจากการที่พบกระดูกมือข้างหนึ่งถูกฝังแยกกับร่างกาย บ่งบอกว่าเป็นการทำไสยศาสตร์ คนโบราณจะสังหารพ่อมดหมอผี โดยตัดมือพวกเขาเพื่อไม่ให้ใช้ร่ายมนต์คาถาได้นะคะ อีกทั้งการนำร่างเหยื่อไปยัดใส่โพรงไม้เปรียบเสมือนการกักขังวิญญาณ ไม่ให้ออกมาแก้แค้น แต่ทฤษฎีนี้ดูเหมือนจะสุดโต่งไปหน่อยค่ะ เพราะไม่มีใครรู้ว่าผู้เคราะห์ร้ายถูกตัดมือหรือว่าถูกสัตว์คาบกระดูกออกมาจากโพรงไม้กันแน่ สาวปริศนาในโพรงไม้นะคะ ถือว่าเป็นคดีที่มืดมนจนกระทั่งปี หนึ่งเก้าห้าสาม ค่ะ มีจดหมายลึกลับฉบับหนึ่ง ส่งถึงบรรณาธิการหนังสือพิมพ์นะคะ วูดเบอร์แฮม นะคะ แล้วก็ระบุว่าหญิงที่ถูกสังหารคือสายลับชาวดัตช์ที่มีชื่อว่าคาร่าเบลล่าทำงานให้กับเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากที่มีการนัดหมายกับผู้ให้ข้อมูล ก็พบว่าสายลับหญิงที่ถูกอ้างถึงนั้น ถูกจับและถูกสังหารเมื่อปี หนึ่งเก้าสี่สอง อย่างไรก็ตามค่ะ กระแสข่าวที่ลือกันว่าหญิงสาวปริศนานี้คือสายลับดูเหมือนจะมีน้ำหนักมากที่สุด เพราะการสืบหาประวัติไม่พบแม้แต่น้อยนะคะ เป็นหัวใจสำคัญของบุคลากรอาจจะเป็น เอ่อ อยู่ในแวดวงของสายลับนะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ยังไม่มีหลักฐานยืนยันได้แน่ชัดตามข้อสันนิษฐานว่าหญิงสาวในโพรงไม้คนนี้คือใครกันแน่ และทำไมฆาตกรนะคะ จึงต้องเอาร่างของเธอนั้นไปใส่ในโพรงไม้ แทนที่จะฝังร่างของเธอ ทั้งๆที่บริเวณนั้นก็เป็นป่าที่ยากแก่การสังเกตเห็นนะคะ ซึ่งคดีนี้นะคะ หญิงสาวเบลล่าเนี่ยถ้าใครสนใจนะคะ ก็ไปติดตามหาอ่านใน Google ได้ ในรูปภาพนะคะ ก็สันนิษฐานว่าเธอคือหญิงสาวที่สวยคนหนึ่งเลยนะคะ ไปติดตามเรื่องราวของเธอ แต่ว่าคดีนี้เธอก็ยังคงเป็นปริศนา แล้วก็สรุปออกมาไม่ได้ว่าศพของใครถูกฝังถูกซ่อนเอาไว้ในต้นเอมนะคะ รู้แค่เพียงเธอคือหญิงสาวคนหนึ่งที่เคราะห์ร้ายค่ะ สำหรับวันนี้ สิบ นาทีคดีดังคงต้องหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ กลับมาพบเจอกันใหม่ใน episode หน้า วันนี้ฝนวราศินีสิงห์สุวรรณต้องลาคุณผู้ฟังไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ